คลิปนี้มา unbox เลื่อยโซ่ไร้สายบาร์10 นิ้วของดองเชงกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น DCCS20101 นะครับ เปิดกล่องออกมานะฮะ ภายในจะมีตัวเครื่องนะครับ พร้อมโซ่นะครับ แล้วก็บาร์นะครับ แล้วก็น้ำยาเลี้ยงโซ่นะครับ แล้วก็มีแบตมาให้นะครับ 2 ก้อนอยู่นี้นะฮะ ก่อนใช้งานนะครับ สิ่งสำคัญก็คือน้ำมันเลี้ยงโซ่เนี่ยเราจะใส่ที่จุดตำแหน่งนี้นะครับ เทจนหมดขวดเลยก็ได้นะครับ การใส่บาโซ่นะครับ ต้องให้คมหันไปทิศทางเดียวกับบาโซ่นะครับ คือหันไปข้างหน้านะครับ เราต้องแกะฝาข้างนี้ออกนะครับ ใส่โซ่ลงไปกับบาร์ให้สนิทนะครับ พยายามดึงตึงๆไว้นะครับ หมุนโซ่ให้อยู่ในร่องบาร์นะครับ แบบนี้นะครับ แนวนี้มีความสำคัญนะครับ ตัวนี้เวลาเราหมุนบิดนะครับ ขอบตัวนี้ก็จะไปดันชุดนี้นะครับ ให้บาร์ตึงนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาได้นะครับ แล้วเราก็หมุนล็อกนะครับ แล้วเราเช็คดูนะครับว่าบาร์โซ่ตึงหรือเปล่านะครับ ถ้าเราหมุนแน่นเกินไปนะครับ บาร์โซ่มันจะตึงมากนะครับ เราก็อาจจะคลายออกนิดหน่อยนะครับ ดูความเหมาะสมของผู้ใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้ถ้าดันไปข้างหน้านะครับ จะเป็นคลัตช์นะครับ เราต้องกดเข้าหาตัวนะครับ จะมีปุ่มสวิตช์ด้านบนนะครับ เป็นปุ่ม safety นะครับ แล้วกดสวิตช์ตัวล่างครับ เครื่องถึงจะทำงานนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ วิธีการใช้งานครับ
ดองเช็งดีชัวร์ โดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ป